เป็นเรื่องใหญ่โตจนได้สำหรับคืนเกิดเหตุของไอ้ขวัญพระเอกเพื่อนคณิน กับบัวนางเอกเดนิสเจลีนชา งานนี้ร้อนใจถึงพี่เทพหนุ่มยูโดที่ยกขยงรวมพลเพียบทั้ง3พ่อผู้ใหญ่ชัดพี่บิ๊กเท่าแก่บุญพี่ตีเข้มนโยง แม่ตองพี่น้ำฝนทับทิมนุ่น ปิ่นพ้อยและมะลิน้องเมย่าเรียกได้ว่าเป็นอีกซีนดราม่าที่ทำเอาสาวเดนิสเสียน้ำตาไปเป็นลิตรแถมผู้ชายยังลงไม้ลงมือต่อหน้า เป็นสถานการณ์ที่บีบหัวใจสุดๆ มาลุ้นว่าบัวจะตัดสินใจเลือกใครในอีบัวกับไอ้ขวัญค่ะ
นี่ก็เป็นคนหนึ่งที่เราแบบรักมากๆ และกำลังจะได้แต่งงานกันแล้ว
มั่นหมายมากันตั้งนานแล้วว่าเราจะแต่งงานกัน
เออ
แต่อยู่ดีๆก็มีใครก็ไม่รู้ ไปทำอะไรก็ไม่รู้จนสุดท้ายเนี่ย งานแต่งของฉันก็ต้องล่มไปไอ้ขวัญ
ใครจะไปรู้ว่าที่เราต้องยกเลิกการแต่งงานกับคุณเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร
เพราะฉันเหรอ
มันอาจจะไม่ใช่เพราะเขาหรือเปล่า
ใช
อาจจะเป็นเพราะคุณเองหรือเปล่า
่ ฝันที่เป็นจริงคือเราอะอยากแต่งงานกับเขาอยากอยู่กับเขาชอบเขามาตั้งแต่เด็กไงทีนี้ก็อ้าวบอกว่าแต่งงานกับเราเว้ยส้มหล่นว่ะ
ฝากทุกคนเห็นใจน้องบัวด้วยเพราะแบบว่าสุดท้ายเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปเขาตัดสินใจอย่างนี้แล้วทางที่เขาเลือกเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อ ฝากทุกคนติดตามด้วยค่ะ อีบัวกับไอ้ขวัญค่ะ